ครับผมปงไนบ้างดำเนินไปถึงไหนเออดเนินคดีเรื่องเรื่องที่มีแอคเคาท์นู่นนี่ใช่ไหมใช่ใช่ก็คือตอนนี้ก็มีค่ายออกมาประกาศแล้วว่าเออจะมีการแจ้งความแล้วก็ทางผมเองก็มีทายส่วนตัวที่ที่ทำเรื่องนี้เหมือนกัน <analog noise> ก็ตอนนี้ก็กำลังหาเออตัวชื่อคนที่แบบทำใอ้เคาพวกนั้นครับผมแล้วก็ถ้าหาได้แจ้งความแจ้งความเสร็จแล้วฟ้องครับ คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กระทบพี่ผมหรอกเพราะผมไม่ได้ให้ค่าับพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าเอา่อเรียกว่าอ,อะไรมันกระทบกับคนรอบตัวผมแล้วก็กระทบกับาการงานของผมด้วยแล้วก็สําหรับคนที่ไม่รู้จักผมแล้วมาเจออะไรพวกนี้ก็จะเข้าใจผิดในในเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นในเรื่องที่เขาพูดแค่เอามันหรือว่าพูดไม่มีข้อมูลจริงๆก็นั่นแหละครับรอโดนครับผม <laughs> บัญชีบัญชีเนี่ยค่ะเราดนเขาไม่ใช่กระสานครับมีเยอะเลยครับใช่ใช่แต่ชีใช่ครับผมใช่แต่ตอนนี้ก็คือกําลังไล่หาชื่ออยู่เพราะว่าใครใครไดช่วยหาก็สามารถนี่ก็ได้นะทั้ก็ได้เราจะมีดำเนินคดีอีกหลายหลายอาชีพไหมก็ดําเนินเรื่อยๆครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าคือมันมัน มันส่งผมไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของผมด้วย<ช>แล้วก็คือมันไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยคือเดือดร้อนตัวผมแล้วผมยังไม่ค่อยอะไรใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยก็เรื่องมันไม่ค่อยสนใจคนอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าเขาก็คงจะไม่มีอะไรจริงๆอะ่ะเขาถึงเข,เขาคงว่างมากที่เขาต้องมาทำเรื่งพวกนี้ใช่ข้อความเกินก่อนหน้านี้ก็เห็นบ้างครับมี<ช>ทั้งที่คนส่งมาให้ดูด้วยแล้วก็เห็นด้วยตัวเองด้วยเราต้องตัดสินใจคุณรอบข้างไงบ้าง คนอื่นก็แม่เลยครับใช่ก็คนทั้งครอบครัวเราก็พ่อแม่แล้วก็ตัวผมเองด้วย <laughs> ใช่ก็โดนด่าในเรื่องที่มันไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเอามาพูดด้วยอะไรนะ,ะเออเพราะมันมันไปทําให้คนอื่นเข้าใจผิดอะไร,ะรับผมสรุปเราอยากให้ออกมาเป็นแนวไหนก็อยากให้ออกเป็นแนวไหนเหรอ <laughs> ก็ตามตามลูกคดีเลยครับผมว่าจะทําได้ถึงขนาดไหน แต่ก็จะเอาเลื่องหนึ่งที่สุดครับเป็นทักุดทางทางแพทั้งทลายยาเลยนะครับก็ถ้าหาชื่อคนได้ก็ก็จะก็จะทำครับผมตั้งแต่ประกาศออกไปแล้วมีนในคนต่อไปยังติดต่อผมว่าทำไมว่าจะไปแบบขอโทษแล้ช่าอะไรองี้อ๋อคนพวกนี้ไม่น่าจะรู้สึกผิดอยู่แล้วแล้วผมก็คือในส่วนตัวผมไที่เขาด่ามาว่าผมหรือว่ามาพูดอะไรไม่ดีกับตัวผมอ่ะคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธใครอยู่แล้ว ือแต่ว่าคือแค่แค่รู้สึกว่าพูดยังไงให้ไม่แรงดิอ่าแค่รู้สึกว่าเออมันมันมันเหลืออดละแต่เราเหนปารานานแล้วของอินอร่อยเกินใช่ใช่ใช่ให้เขารู้ว่าอะไรคืออะไร <c oughs> จะด่าก็มาดิค้า <c oughs> แต่อย่าด่าเลยนะเออเพราะมันไม่มีเรื่องอะไรที่มันด่า ใช่อะไรที่เราทําผิดจริงๆเราก็เราก็ยอมรับอืมใช่คือถ้ามันเป็นคําติหรือคําอะไรที่ที่เราทาแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันทาให้เราแก้ไขได้เราเรียนรู้ได้เราก็จะทำแต่ว่าอะไรที่มันไม่ใช่หรือว่าอะไรที่มันก่อเฟกนิวหรือว่าอะไรที่ด่ามั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยด่าแค่เอามันปากอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับที่ต่อแบบขอแบบมอบประชาวิขอรโทษรับหรือครับไหมไม่รับ <laughs> เลยราทำไม <laughs> เจอแค่นี่ชั้นศาลเท่านั้นครับผมซื้อกระเช้ากินเองได้ครับตั้งแต่วัยไปก็ไม่มีไม่มีฟีดแบกเลยนนเนาะมีม่ยเนาะเ<อ>ตอนตอนนี้ก็ก็กำลังติดต่อทางค่ายด้วยทา,ทางทนายทางค่ายด้วยทนา,ายสุดโต่ด้วยครับว่าว่าอะไรยังไงบ้างครับผมใช่ใช่้ได้ไหมคะว่าเป็นของไทยชาวต่างชาติทั้งคู่เลยครับมีทั้งไทยด้วยต่างชาติด้วยครับผมใช่ใช่ก็บางคนก็ปิดแอคเคาท์ไปแล้วเลยเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละขอให้ตามตัวได้ครับคนทยมีใครอยากเตือนอะไรไหมครับต่อการใช้โซเชียลของทุกคนไ,ไหมครับทุกคนเลยก็โซเชียลมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียครับผม,มผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ยังเรียนรู้กับการใช้โซเชียลอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่แน่นอนคือผมไม่เคยไปด่าใครโม้ซัวเราไม่เคยไปแบบทําอะไรให้คนอื่นแบบดูไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้เป็นเดือนร้อนคนอื่นเลย้ยคือไม่อยากทําแบบนั้นอยู่แล้วแล้วก็ อนั่นแหละก็ผมเองก็ระวัดระวังการใช้โซเชียลอยู่ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันแล้วกันก็ใจเข้าใจเรานะครับผมถ้าเรามาเจออะไรแบบนี้ถ้าเรามาโดนอะไรแบบนี้ถ้าคนรอบตัวของเรามาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คงรู้สึกไม่ดีก็อย่าอย่าทำเลยใช้เรื่องราวดีๆค่ะฝากนเสรเราคอนเสิร์ตครับผมคอนเสิร์ตครับจะกดบัตรแล้วนะครับวันที่ห้าครับผม ก็วันที่5กับวันที่6เลยวันที่5จะเป็นออนไลน์วันที่6จะเป็นท,ท,ทุกทุกทุกช่องทางเลยครับผมก็สำหรับ Gemini Fourth e Awake Concert ครับจัดขึ้นในวันที่3 0 3 1สิงหาคมที่ Impact Arena ครับผมก็สามารถไปจองอบัตรกันได้นะครับที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์แล้วก็ไลฟ์สตรีมมิ่งต่างๆก็ที่เดียวกันเลยครับวันนี้โชว์ผุดเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมครับอ่คิดโชว์แล้วครับผมคิดโชว์คิดเพลงแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับหลชมได้เลยความฟัง ครับผมเดี๋ยวเริ่มซาแล้วครับผมแฟนๆตัวไฟได้นอนไฟไดแน่นอน,น,น,อนพยายามหาอะไรใหม่ๆม,มาให้แฟนๆได้ดูได้รับชมได้รับฟังมาเรื่อยๆอืมใช่แบบเพราะว่าด้วยความที่เราก็ทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ยก็อยากหาอะไรใหม่ๆให้แบบเฮ้ยถ้าไม่มานี้จะเสียดายนะอะไรอนยะ่างเงี้ยเออไฟไดแน่นอน,นอนอืมาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นเลยอะอะไร กดบัตรได้ทันนะครผมกดฝากกดบัตรเลยต้องมูที่ไหนดีนะเพอจะได้มูที่ไหนดีเหรอมูได้แดงไหมไม่สมดรอบสองไปก็จะมีสองรอบครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมฝากด้วยค่ะเดี๋ยวผม